อ่ะสวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ ไปยิง ปลากระบอกมานะครับ นั่นเลยนะครับดู โอ้ปลากระบอกแล้วนะครับ แล้วก็พอมาคลิปนี้ก็คงจะรู้กันนะครับว่า ผมจะต้องนำปลากระบอก มาทำเป็นเมนูแน่นอนนะครับ แล้วก็ก็มีคนทายถูกนะครับที่อยากกินก็คือปลากระบอกเนี่ย มันจะเป็นเมนูที่ยอดฮิตมากที่สุดก็คือปลากระบอกต้มส้ม นะครับ แล้วก็ปลากระบอกแกงส้มสองอย่างนะครับที่เป็นเมนูยอดฮิตสุดๆเลย นะครับของปลากระบอก ส่วนวันนั้นผมได้มาก็ หกตัว นี่ครับ ตัวใหญ่มากผมบอกให้ใหญ่จริงๆนะครับปลากระบอก ถ้าเทียบกับศอกเหรอดู ดูนะครับ ใหญ่จริงๆ ดูนะครับหางนี่เกือบชนปลายศอกเลยนะครับดู ใหญ่มากๆเลยนะครับ ได้มาทั้งหกหกหกตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเมนูหนึ่งผมจะทอดน้ำปลาแล้วก็อีกเมนูหนึ่งผมจะเอาไป ทำ เมนู ปลากระบอกต้มส้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ๋อ ก่อนจะดูรีบกดติดตามกันก่อนเลยนะครับกดติดตามกันก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปที่มันสนุกนะครับ อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำทั้งสองเมนูนี้เลยกันนะครับ ไปไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับเราก็นำปลากระบอกมาขอดเกล็ดก่อนนะครับ วิธีการขอดเกล็ดเนี่ยเราใช้มีดขอดเกล็ดก็ได้หรือ ใช้ช้อนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้ช้อนมากกว่าเพราะว่า มันจะเก็บรายละเอียดได้ดีครับ ในการขอดเกล็ด เนี่ยครับช้อนมันจะขอดง่ายนะครับ เพราะว่าช้อนมันมันมันไม่มีความคมอ่ะ มันก็เลยแบบเวลาเราขอดแบบแรงๆมันโดนโดนมือเราโดนโดน โดนนิ้วเราโดนอะไรเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรอ่ะมันก็ไม่บาดเจ็บนะครับ แต่ถ้าเราใช้มีดนะครับเวลาเราขอดเกล็ดแล้ว เราขอดแรงมีดอาจจะ เฉือนโดนเนื้อเราได้นะครับหรืออาจจะทิ่มโดนมือเราได้แล้วเวลาเราขอดแรงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะโดนมือทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการขอดเกล็ดถ้าอยู่ที่บ้านหรือว่ามันไม่มีที่ขอดเกล็ดนะครับผมว่าแนะนำก็คือให้ใช้ช้อนเนี่ย ดีที่สุดนะครับ ขอดสบายครับแล้วไม่ต้องกลัวเจ็บ ช้อน ก็จะตัดหัวมันออกนะครับ วิธีการตัดหัวมันตัดมันก็คือ ใต้คางนะครับช้อนไปใต้คางเนี่ยครับ แล้วก็เฉือนมันลงมาทีนึง นะครับ แล้วก็ด้านข้างโอ้ยไข่ติดมีดเลย นะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ แล้วก็สลับมาอีกข้างหนึ่ง อ่า เท่านี้เราก็ได้แล้ว ส่วนหัวนี่ผมไม่เอานะครับเพราะว่า เรามีปลากระบอกหลายตัว นี่นะครับเราก็เอาไส้ เขี่ยไส้ออกนิดเดียวเองนะครับ เขี่ยไส้นี้ออกนิดเดียวพอ เราก็เสร็จแล้วโอ้โหที่เฉือนเฉือนโดนไข่ไปหน่อยดูนะครับ ไข่แม่งดูเต็มท้องเลยโอ้โห น่ากินมากเลยไข่ดูนะครับ อืม นะครับโอ้โห ไข่แม่งปิ้นเลยดู สุดยอดจริง นี่นะครับเราใส่พริกไทยลงไปหน่อย เพื่อให้หอม ใส่หอมแดงนะครับลงไปพอพริกไทยหยาบๆแล้วนะครับใส่หอมแดงลงไป พร้อมกับรากผักชีนะครับ ใส่ไป ที่เรา ต้องการ ต้องการมากใส่มากต้องการน้อยใส่น้อยนะครับผมก็จะใส่ไปหน่อย พอ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาเมื่อกี้ที่เราตำ นะครับ ก็ใส่ลงไป นะครับที่เราตำใส่ลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ครกมันยังมีแบบรอยคราบ ที่เราตำไว้หน่อยแล้วก็ <laughs> ด้วยความ ด้วยความที่อยากอยากเก็บให้มันหมดอ่ะ เขาเรียกน้ำล้างครกอืมเราก็ต้องใช้ให้หมดนะครับ ผมถูกสอนมาแบบนี้นะครับก็ ต้องทำแบบนี้ <laughs> เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ มันจะได้หอมนะครับน้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ไป ทีแรกผมใส่ไปก่อนนะครับสองช้อน ใส่ส้มมะขามนะครับก็คือน้ำมะขามเปียกนี่นะครับ ใส่ลงไป จะเอารสชาติไหนนำก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เปรี้ยวหวานเค็มแล้วแต่สะดวก จากนั้นเราก็ ตักเนื้อปลาลงไปนะครับ เอาเนื้อปลาลงไปใส่ลงไป เนื้อปลาใส่ลงไปนะครับ ส่วนนี้ก็ ปลากระบอกส้มๆนะครับโอ้โห นะครับน้ำเข้มข้นมากนี่ผมก็เปิดทีเดียวสองเตาเลย นะครับเตานี้ก็เราก็จะทอดปลา กระบอกนะครับ เดี๋ยวดู นะ นะหอมเนื้อทอดปลากระบอก ดูนะครับ ดูนะครับ ก่อนปลากระบอกมันจะสุกนะครับ เราโรยด้วย ขิงนะครับ โรยด้วยขิงลงไป นะครับ แล้ว เราก็จะตามด้วย ต้นหอมนะครับ ต้นหอมโรยลงไป นะครับ ยังไงล่ะครับ เราก็หันไปดูปุ๊บ ปลาที่เราทอดไว้ก็ใกล้แล้วนะครับหน้าข้างหนึ่งนะครับ แต่อันนี้คือแน่ๆตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะครับ โรยด้วย ผักชี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดไฟได้ฮ่าฮ่าได้แล้วครับ หนึ่งเมนูนะครับ ปลากระบอกต้มส้มนะครับหนึ่งเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดมาได้สักพักแล้ว ข้างหนึ่ง นะครับ ตอนนี้โอ้โหกรอบแล้วกรอบแล้ว นะครับกรอบแล้ว นี่นะครับ กรอบแล้ว กรอบกำลังดีเลยด้วย แหลมแหลม แหลมแล้วโอ้โห ขอจิ้มจิ้มเลยขอจิ้มจิ้มเลย นะครับ แล้วก็ทำการปิดเตาก่อน โอเค ปลาเราสุกได้ที่แล้วนะครับ ดู ดูดูดูเธอทำดูไข่นะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ไข่ อยากแบบอยากได้มันคลาสสิกนะครับ อยากได้ที่แบบคลาสสิก คลาสสิกหน่อยก็คือ อันนี้ นะครับ นะ อยากได้มันคลาสสิกหน่อยนะครับเราก็จะเอาใส่เป็นหม้อไฟ นะครับตอนนี้ผมก็ใช้ถ่าน อ๋อ หม้อไฟนะครับ นี่ครับ ร้อนร้อน สุดๆไหมครับโอ้โหดู นี่ยังไงดูนะครับน้ำเดือดเดือดพุดๆเลยเห็นไหม เห็นไหมอะไรเดือดเดือดพุดๆเลย แล้วก็ตามด้วย น้ำนิดนึง นะครับ ตามด้วยน้ำนิดนึง น้ำตาลครับ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราใส่น้ำปลานะครับ อ่าใส่ ใส่ไปกะประมาณเอานะครับผมประมาณเอา เร่งไฟเพื่อให้ ให้น้ำมัน ให้น้ำมันระเหยออกให้มากที่สุดอะ แล้วมันก็จะเหลือกับน้ำปลากับน้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะครับที่เราใส่ไป มันจะเหนียวเหนียวหน่อย นะครับ นี่นะครับ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยเนี่ยฮะสีมันจะออกเข้มๆแล้วนะครับ วิธีการ ทำ ราดน้ำน้ำปลานะครับ กระพงราดน้ำปลาหรือว่า อะไรทอดแล้วราดน้ำปลาใช้วิธีทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดู จากนั้น ก็ราดไปบนตัวปลานะครับ ฟาบ ครับส่วนน้ำที่เหลือ ราดลงไปในจานนะครับ น้ำที่เหลือมั่งราดตัวปลาพอประมาณนี่ก็ราด โอ้ ฟินอีกแล้วนะครับสองเมนูวันนี้ปลากระบอกล้วนๆนะครับ โอ้โหไม่รู้จะอยากกินอะไรก่อนเลยดี นะครับ ปลากระบอกทอดราดน้ำปลานะครับทอดแบบแห้งๆเลยนะครับ โอ้หอมมาก แล้วก็ ปลากระบอกต้มส้ม นะครับ ต้มแล้วใส่มีหม้อไฟด้วยนะครับโอ้โหอุตส่าห์ ไปหาถ่านมา นะครับ เดี๋ยวลองชิม โอ้โหได้ใจได้ใจ นะครับ ดูนี่ เดี๋ยวกินไข่ก่อนเลยเนื้อ เนื้อยังไม่ต้องสนโอ้โหดูไข่ดูตับมัน แม่เจ้า ดู ดูไข่มัน โอ้โห ดูนะครับ ฟันโกตับเลอะเลย โอ้โห อร่อย ดูครับโดนน้ำร้อนๆหน่อย ฟินฟินบอกให้ โอ้ อืม อืม สุดยอด ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่าทำกินเองอยู่แล้ว
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
ข้างหลังนั้นน้ำลายไหลแล้วมีบ่นละ
เออ ไม่อยากออกกล้อง
มันแบบ โดนพริกไทยมันเผ็ดร้อนนะครับใช้ได้แล้วก็มันเจอเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ โอ้ชั้นหนึ่ง ส่วนนี้เมนูนี้ ตัวใหญ่นะครับทอด แช่น้ำปลาทอดราดน้ำปลานะครับอันนี้ของภรรยานะครับอันนี้ผมไม่แตะต้องไม่ได้ เพราะเขาสั่งเอาไว้เอาตัวใหญ่ๆสุดเลยมีไข่ด้วย โอเคทั้งสองเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูของปลากระบอกนะครับยอดนิยมก็คือเมนูนี้นะครับ ปลากระบอกต้มส้มแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ยอดนิยมก็คือแกงส้มปลากระบอกนะครับ ก็ยังไงใคร อยากเลือกซื้อปลากระบอกอยาก เขาเรียกอะไรเอาปลากระบอกมาทำกินเนี่ยก็ผมเคยรีวิวปลากระบอกไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ วิธีการเลือกซื้อปลากระบอกนะครับอยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบสามนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับหลักการเลือกซื้อซื้ออย่างไรนะครับเข้าไปดูผมรีวิวไว้ให้แล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ฝีมือผมล้วนๆนะครับ ทั้งไปยิงมาแล้วก็ทั้งทำกับข้าวเองก็ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรนะครับมันเป็นความสุข ของผมจริงๆครับได้ออกไปหากิน นะครับออกไปเที่ยวเล่นด้วยแล้วก็ถ่ายให้พวกเราได้ดู แล้วก็เอามาทำกินเองด้วยนะครับเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของผมเลยนะครับ โอเคนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ